สาเหตุของคนที่คุยคุยแล้วก็หายไปเลยนะคะ อันนี้มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างวันนี้ครูเกรซเอามาฝากทุกคนนะคะ4ข้อในการที่จะรู้นะคะว่าทำไมจู่ๆเขาหายไปยังดีๆอยู่เลยอะจู่ๆก็แบบโอ้ หายต้มไปเลยบางคนก็คือคุยน้อยลงไม่อ่านไม่อะไรแล้วนะคะปฏิกิริยาในการโต้ตอบน้อยลงมากๆเลยจริงๆมันมีอยู่หลายเหตุผลมากแต่วันนี้เอามาให้4ข้อนะคะอันแรกเลยนะเขาหมดความสนใจนึกออกไหมอ่ะบางคนเนี่ยนะเวลา เขากำลังเริ่มสนใจเรานะคะเขาก็จะอยากรู้อยากเห็นถูกไหมคะอยากจะเข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะอยากจะรู้ไปซะทุกอย่างเลยถามนั่นถามนี่ถามหมดเลยนะคะจนเราเนี่ยค่ะก็เล่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราหมดเปลือกเลย มันก็เป็นเหรียญสองด้านนะจ๊ะก็คือว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นหนังสือที่เขาอ่านหมดแล้วไงเมื่อไหร่ที่คุณเจอคนแบบนี้นะคะนั่น บางทีเราก็แบบรู้สึกเป็นไงคะโหน้อยเหมือนกันนะแต่คุณจะบอกว่าคนแบบนี้มีอยู่จริงๆไม่ใช่ว่า ไม่มีอยู่เลยมันมีอยู่จริงๆที่แบบพอหมดความสนใจในตัวเราแล้วก็หายไปเลยก็มีเหมือนกันข้อที่2ค่ะมีปัจจัยอื่นเข้ามาในชีวิตที่จะต้องไปให้ความสนใจมากกว่านะคะ บางทีเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะว่าเขาเบื่อเราหรือเปล่าบางทีอาจจะไม่ใช่นะคะคือเหตุผลของการเงียบหายเนี่ยมันมีหลายแบบมากปัจจัยในชีวิตคนแต่ละคนนะครูมั่นใจเลยว่ามันไม่เหมือนกันหรอกบางทีเราไปคิดแทนเขาแต่กลับเป็นว่าเราคิดผิดไปหมดเลยก็มีนะคะบางเรื่องเขาไม่เล่าคุณไงบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเช่นเรื่องปัญหาที่บ้านของเขาเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องการเรียนการสอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หมดถูกไหมสุขภาพเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ บางทีเข้ามาจีบแรกๆอ่ะแล้วเขาสนใจเราเป็นพิเศษถูกไหมเขาก็จะถามนั่นถามนี่แต่บางทีเรื่องของเขาเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาเขาหายไปอ่ะ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆก็ได้นะคะที่เขาไม่สื่อสารกลับมาแล้วก็ให้ความสนใจกับคุณน้อยลงนะคะต่อมาข้อที่3นะคะก็คือว่า เขาคุยซ้อนหลายคน อันนี้ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามีอยู่จริงๆเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเลย <laughs> มนุษย์เนี่ยมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าคุยคุยแล้วหายนะคะเขาก็อาจจะรู้สึกว่า คุยกับเราแล้วมันไม่อินอะไรเงี้ยคุยกับคนอื่นแล้วมันมีรู้สึกความอินมันมากกว่านะคะก็อาจจะทำให้เขาหายไปจากเราก็เป็นไปได้เหมือนกันบางคนคุยหลายคนเลยนะในแชทอะ 4-5 คน6 คนนะก็คือคุย เจอคนไหนก็คุยคนนั้นคนไหนทักมาคุยกับคนนั้นแต่ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอินกับใครที่สุด นะคะประมาณว่าแบบแชทเผื่อเลือกนะ <laughs> มีนะคะมันก็มีอยู่ยิ่งยุคสมัยนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาหายไปครูเกรซคิดว่าก็เคารพการตัดสินใจเนาะว่าโอเคเราอาจจะไม่ใช่ซึ่งกันและกันก็ได้ และฝ่ายคุณเองก็ไม่ใช่นั่งรออยู่นะว่าเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะทักมาเมื่อไหร่เขาจะทักมาอันนี้เรากำลังเล่นบทเหยื่อนะจ๊ะของตายในความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าเขาเงียบหายไปก็ move on ข้อที่4ค่ะคุณสื่อสารกันไม่ตรงนะคะอันนี้เป็นเรื่องของทัศนคตินะคะว่า อีกคนนึงมองโลกแบบไหน อีกคนนึงมองแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเวลาคุยกันนะบางทีเราเข้าใจกันไปคนละอย่าง อีกฝ่ายนึงเขาจะรู้สึกว่ามันไม่คลิกเลยอ่ะกับคนเนี้ยมันต้องอธิบายเยอะ หรือว่ามันเข้าใจไปอีกมุมนึง มันทำให้เหนื่อย <laughs> ที่จะบอกจะพูดอธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเราผิดไหมบางทีเราก็ไม่ได้ผิดนะคะ คือเรามองโลกคนละแบบ เรามีทัศนคติที่มันไม่เหมือนกัน คนเนี่ยเวลามาเจอกันเนี่ยค่ะ มันจะให้เหมือนกันเป๊ะ 100% นะมันเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของทัศนคตินี่ยิ่งแล้วกันใหญ่เลยนะคะ มันเป็นไปได้ที่คุณจะคิดแบบนึง เขาจะคิดแบบนึง แต่ทีนี้เขาอาจจะมีการชั่งน้ำหนักแล้วว่า ดูท่าทางแล้วว่าน่าจะปรับจูนเข้าหากันยากเขาก็จะอาจจะถอยนะคะ หรือว่าอาจจะแบบตีเนียนเนาะออกไปจากความสัมพันธ์นั้น โดยการเงียบไม่ตอบไม่อะไรนั่นเองนะคะ แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ปฏิเสธคุณตรงๆไง จะไม่ บอกว่าผมรู้สึกไม่อินกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนต่างชาตินะคะ ยิ่งคนไทยเราเนี่ยจะมี อาการแบบของการเกรงใจ ถูกไหม ไม่กล้าปฏิเสธตรงๆนะคะ ไม่กล้าบอกตรงๆ กลัวอีกคนนึงจะแบบเสียใจน้อยใจหรือว่าเสียเซลล์อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีการเงียบหายไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเจอกันเยอะถูกไหมคะ ใครที่เจอ4ข้อนี้นะคะ บอกครูเกรซหน่อยพิมพ์บอกกันหน่อยนะคะ <laughs> ว่าแต่ละเคสของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะมาอ่านนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้มีความรู้เยอะแยะเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปความรู้นี้ให้เพื่อนๆของพวกเราคนอื่นๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ